สวัสดีครับผมน้องคนหาผึ้งครับวันนี้ก็หาผึ้งกับลูกชายครับ ขี่รถมาครับมองเข้าไปเห็นล่างๆครับ อยู่ข้างในครับผม นี่ครับท้ายป่าครับ มาไกลครับวันนี้ มาหาจุดไปสองสามวันครับวันนี้พาลูกชายออกวันนี้ครับวันเสาร์นี่ให้ดูผึ้งครับผมว่าผึ้งนะครับผม รังใหญ่ครับผม นู้นครับกลางหลืบเป็น นี่ครับผม รถวิ่งผ่านนะครับ ครับ นี่มองไปเห็นนะครับเป็นรูปทรงรังเลยครับ อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูรังชัดเลยครับ เข้าไปดูสตีเลยครับ ครับผมเราไปดูรังผึ้งกันเลยครับ ผึ้งอยู่ในนะครับผม อ่ะไปครับผม ครับผม โอ้ขี่รถมากับฟุบเลยครับ หมาเนี่ยครับมองไปว่าเป็นผึ้งเลยครับไปพาเข้าไปดูครับ อยู่ท้ายป่าเลยครับ แสดงป่านี่มีคนเขาครับผม เดี๋ยวพาเขาไปดูผึ้งครับ ผมบอกผึ้งนะครับผม ครับป่าธรรมชาติครับ อาจจะเปลี่ยนแล้วนะครับผึ้ง โอ้เปลี่ยนแล้วครับพี่น้อง รังใหญ่เลยครับ รังใหญ่หัวน้ำใหญ่ครับพี่น้อง สุดยอดครับ โอ้โห สวยเลยครับ ให้ดูผึ้งครับ นี่ครับผม โอ้ มากับหมันในเช้าเลยครับเลย นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมอยากเตรียมของทำคงทำครบครับ ตีกันเลยครับ ต้นกระถือมันไม่ใหญ่เท่าไรครับ ขึ้นได้ครับ นี่ครับผมไป เราชมกันเลยครับ เอาครับผม อู้ นั่งถือใช่ได้ครับ หน้าสวยๆนะครับผม อ่ะหาที่ตั้งกล้องครับ อ่ะครับ โอ้มันหมานะครับวันนี้ หลังแรกครับ ขี่รถมาก็เห็นนะครับผม ดูหน้าครับสวยๆครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ดูฟังนี้ครับ สวยๆนะครับ อ่ะตั้งกล้องตัดครับ อ่ะครับผม ตัดเลยครับ โอ้ควร โอ้ยมัน นี่ครับ พี่น้อง น่าครับพี่น้อง สวยๆครับเนี่ย โอ้สุดยอดครับ รังขอครับ นี่ครับ ถือว่าได้ครับ รังนวลครับ ลงลงครับ น้ำสวยๆเลยครับพี่ดอก อ่ะ ไปลงครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับหน่องคนหาผึ้งครับ ไปครับผมหานังต่อไปครับ ผมลงมานะครับอู้ร้อนนะผม เอาเดี๋ยวเช้าครับฟ้าฝน อู้น้ำครับนี่ นี่ให้ดูคักเลยครับ โอ้ดอกเล็บเจียวครับ บ้านผมเรียกดอก เล็บเจียวนะครับเล็บเจียวเล็บแมวนะครับนี่ นี่รังครับขาวๆแต่ท้ายมันหน่อยนะครับ โอ้ขอน้ำครับผมก่อนสวยเลยครับ ใส่ครับสามสี่โลครับผม หมันในเช้าแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวจัดของใส่ตะกร้าครับ นะครับผม อันนะยกใส่ตะกร้าลูก โอ้ชายรังครับดูครับ ให้ชัดให้ชัด โอ้ตัวอ่อนครับ สวยครับผม อ่ะ ไปครับวันนี้มากับลูกชายครับผมวันเสาร์ครับ ไปต่อครับ เอาพี่น้องโอ้ฟุกอีกแล้วครับ เดินเข้ามาหน่อยนึงครับ เห็นไหมครับผม ดำดำต่ำๆเลยครับ เห็นไหมครับ โอ้ทางในนะครับ ต่ำๆครับดำๆครับ โอ้ผมจะให้ดูชัดๆครับ ถึงครับผม นะครับพี่น้อง อยู่ต่ำๆเลยครับ รังสวยๆนะครับ เป็นแล้วครับผม อยู่ต่ำๆเลยครับ โอ้ มันมีคนลอยคนเข้าไปนี่ครับนี่ นี่ครับ มัน เข้าไปเขายังไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นยาเนี่ยน่าจะยังนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมทำครบทำเลยครับตีเลยครับ โอ้น้ำครับโอ้ รังครับ รังสวยเลยครับ โอ้ห้องน้ำนี้จะได้นะครับแต่ร่างซื้อไม่ได้ครับ โอ้น้ำขาวๆเลยครับ ครับครับ งามครับ น้ำเล็บเยียว น้ำเยียวครับต้นตะครบครับ น่าจะมีสายพอไหมจ๊ะ มันครับ น่าจะมีตัวอีกก็ ครับหายากไหมนึงเนี่ย โอ้ลังครับ ขออยากรังก็ขึ้นครับ มากครับ โอ้เอาครับนี่ อ่ะเดี๋ยวไปชมน้ำนอกครับ น้ำไม่ค่อยสวยครับ ไปออกไปนอกครับผม ผมออกมาแล้วครับรังที่สองครับขาวๆนะครับนี่ให้ดูครับจักลูกไทยดีไหมครับ มันโหนนะครับน้ำโอ้มีแต่น้ำครับตามมือเลย อ่ะเดี๋ยวดูรังผึ้งครับ นี่ครับขาวๆเลยครับผม นี่รังหนึ่งครับ นี่รังแรกครับเนี่ย หัวหน้าอะไรหน่อยเดียวครับอ่ะ เดี๋ยวผมจัดกองใส่ตะกร้าเลยครับ ไปครับอาจารย์โทรมาว่าเห็นรังหนึ่งครับอยู่ข้างในนี่นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาอาจารย์ครับผม เอาครับ อาจารย์บอกโอ้โหจังหวะ ผึ้งเก่าครับ
พวกเก่าน้ำดีว่ะ
ดูหัวหน้าครับโอ้โห หัวหน้าได้อยู่ครับนี่สวยเลยครับเดินมาไม่ทันครับอาจารย์ตีแล้วครับนี่ อ่ะ เดี๋ยว
มันเอาได้มึงรับได้ไหม
ได้ได้ได้
เดี๋ยวนะ ไม่นี่มันคู่เลย
เอาครับผมนี่ครับ หัวหน้า เอาเดี๋ยวผมขึ้นไปรับอาจารย์ครับ